สวัสดีครับ เจอผมอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็มาต่อเกมเดิมนะครับ guardian tales นะครับ มาดูนะว่าจะเป็นไงต่อนะครับ บางคนนี่อาจจะเข้ามาดูนะครับ อาจจะเข้ามาดูใหม่นะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะ ผมอ่านหนังสือช้านะครับ ก็เลยไม่ ไม่อ่านนะครับ ถ้าเกิดอ่าน ถ้าเกิดอ่านแล้วมันจะทำให้เวลานานนะ อะไรเอ่ย สะพานทะเลทราย ไอ้ข้างหลังนี่คืออะไร คือใคร โจรเหรอ เรามาคุยกับมันดิเฮ้ย ไอ้นี่มาไอ้นี่หน่อย ตัวที่เราต้องวิ่งแข่งนะ น่าจะเป็นตำรวจนะ มาแข่งกัน มาแข่งกับ มาแข่งวิ่ง วิ่งเร็วนะ เพื่อเอาของนะ <laughs> เราเร็วกว่านะ <laughs> เป็นตัวละครที่มึนๆนะครับ เท่าที่อ่านมานะอ๋อ โอ้ย ตีลูกกระจอกไม่หมดนะ ใช่ตีลูกกระจอกก่อน มังกรก็กลายเป็นโลงศพไปแล้ว มาตอนเนี้ย พัซเซิล เขียนให้เป็นกากบาท เอ่อ เขียนนี้ลงก่อน แล้วก็ เขียนอันนี้มาทางนี้ปึ๊บ แล้วเขียนนี้ขึ้น ปึ๊บ เขียนนี้ลงก่อนนะ ปึ๊บ เดี๋ยวเขียนกลับเข้าที่เดิมนะ ปึ๊บ นี่ก็ มานี้ ไปอีกหน่อย กระดานขึ้น ปึ๊บ พอดีเลย แล้วก็มานี้นะใคร ใครที่ผมเห็นว่าผมทำนานนะก็มานี้ได้นะ ปึ๊บ โอ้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  อ๋อ ไม่เห็นนะ ไม่ได้ดูนะ อันนี้ก็เดินใส่เลยนะ นี่ ได้บัตรผ่านมาแล้วนะ ได้บัตรผ่านทะเลทรายมาแล้วนะครับ อ๋อ พ่อแม่ลูกเมื่อกี้นะ คืนให้เขาดีกว่านะ เราเก็บของได้นะเราต้องคืนเขานะ แล้วไงต่อ <laughs> เราต้องไปข้างในนี้นะ เอลทะเลทราย เพิ่งเคยเห็นนะนะ ปกติถ้าเกิดดูพวกตามอนิเมะหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะเป็นเอลที่ส่วนใหญ่เอลจะอาศัยอยู่ในป่านะอนิเมะมังงะอย่างเงี้ยนะ เอลจะอาศัยอยู่ในป่านะ ถ้าส่วนใหญ่นะ แต่เอลทะเลทรายนี่เพิ่งเคยได้ยินนะ เอ้ยลุ้นนะลุ้นนะ เออเราไปไหนต่อ ตรง จุดไฟทางนี้นะ ทันไหมทัน ปึ๊บ ปึ๊บ อันเท่าที่เห็นก่อนนะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวจบเดี๋ยวจบตอนนี้แล้วเดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วเดี๋ยวผม เดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวผมพาไปดูนะวิธี อันนี้นะ พัน เขาเรียกอะไรนะเขาเรียก ผ่านการไอ้นี่นะ มันจะเป็น เก็บลูกบาศก์อันสุดท้ายนะ เดี๋ยวผมพาไปนะ ผมไปทางนู้นก่อนนะเผื่อมีอะไรนะ เอากล่องสมบัติ ควรหาควรหาเก็บเก็บกล่องสมบัตินะครับมัน ไอ้นี่นะมันเขาเรียกอะไรนะ มันเป็นการที่จะ ได้ของดีนะ ได้ได้ได้การอัพเลเวลนะ มันจะเป็น อี พี ให้เรานะ ระเบิดพอดีไหมพอดี ทางนี้ไปไม่ได้ ต้องหาไฟมาจุด และหาไฟจากไหนดี ตะเกียงไฟไง ตะเกียงไฟโยนไว้ไหนวะ ประเด็นคือตะเกียงไฟโยนไว้ไหนเอ่ย ไม่มีนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนนะ นี่ไงตะเกียงไฟมาไว้ตรงนี้นี่เอง เราจะต้องเอาไปด้วยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ มาทางนี้เลย เดี๋ยวเราดูนะ มารอดูกันนะครับว่าจะผ่านหรือเปล่า เอ้ย ทำไม แล้วก็เอาเผาไฟ เผาได้ไหมไม่ได้ นี่ไง เผาได้นะครับ แล้วก็ โยนทิ้งไป เห็นนะ คือเพื่อเปิดประตูนะครับ อาจจะเสียเวลานิดหน่อยนะครับ เผาไม่ได้แล้วนะครับ โอ้ยไม่ทัน อืม กระโดดไปเลยดีกว่าไหม ไปเลยดีกว่านะครับ ไปทำ quest หลักนะ เฮ้ย อยู่ดีก็ยิงกัน อะไรแล้ว ดีก็มารังแกคนอ่อนแอ ยอมในฐานะ guardian อย่างที่บอกไปนะครับ เราคือ guardian ในตำนานนะครับ อืม ได้ไหม แล้วก็เลื่อนออก ปึ๊บ กระโดดไปเอาระเบิดมา แล้วก็โยน แล้วก็ออก เรียบร้อย ไม่น่ามีสปริง ออกไปไหนก็ไม่รู้ ลองดันไปทางนู้น เขา น่าจะดันไปทางนู้นได้อย่างเดียว โอ้ ยมานี้เลย แล้วก็กระโดดลงปุ๊บ แล้วก็ลงมาข้างล่าง จะมีทางไปไหม มี หมุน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  หิว หมุนอ๋อ ถึกจัง ต้องไปฟาร์มเลเวลละ ฟาร์มเลเวลฟังฟาร์มของละ มาฟาร์มเลเวลฟาร์มของแล้วกระโดดกลับ เราจะไปทางไหนเนี่ย ทางนี้เหรอ เราคุยกับ อ๋อไม่มีอะไร นี่น่าจะไปทางทางต่อ ฮิวนะฮิวจะตายนะ โอ้ย โดนตอนรัวๆ เอ้า อยู่ดีก็ตาย
相棒、まだやれるよな。
ต้องไปแล้วแหละต้องไปฟาร์มแล้วแหละอย่างนี้ ทำอะไรคิดว่าไม่เห็นนะ นี่ต้องไปยังไงวะ อ่า แล้วไงต่อ แล้วก็ดันออกใช่ไหม คงไม่มีของในนี้เนาะ ไปต่อนะครับ ลง เจอกันอีกแล้ว โอ้ยลงแข็งแรงมากเลยอะ โดดลงซ้อมอีกแล้ว พวกพวกเองนี่ไม่เข็ดหลาบจริงๆเนาะ เฮ้ยเอาคนมันเป็นสไลเดอร์ อ๋อ แล้วก็เก็บผ้าแล้วทำไงอะ เก็บผ้าไปแล้วด้วยทำไงต่อในทีนี้ คงต้องตัดจบนะ ก็ตามที่บอกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่น เดี๋ยวผมจะมาให้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ตอนท้ายนะครับว่า ด่านนี้ผมทำผมด่านนี้ผมทำได้สามดาวไงนะครับ ใครที่มาเล่นเราได้สี่ดาวได้ดีเอ เออ ขาแค่รูบิกอันเดียวนะครับไปสี่อันแล้วนะขาอันเดียวนะ รูบากนะขอโทษขอไว้นะครับ ผมจะไม่เล่นให้ดูนะครับว่าทำทำยังไงถึงจะได้ครบลูกบาศก์ครับ ก็ที่นี้เนี่ยก็ต้องขออภัยขออภัยด้วยนะครับ ก็ หลุดนะหลุดเงียบนะ พยายามอยู่นะพยายามที่จะไม่ให้หลุดเงียบนะครับ แต่ต้องสู้พวกนี้ก่อนนะ มา ผมจะไปอย่างไวนะครับ ต้องถอยออกมานะไม่งั้นโดน damage นะครับ ระเบิดเราโดน damage ด้วยนะถึงเราไปปล่อยใส่พวกมันนะ เราก็โดนนะ เอ่อ โอ้ยไม่ทัน ต้องปาระเบิดเนาะ ใช่ ปาระเบิดมาทางนี้แล้วก็ มาใส่พวกนี้แล้วเราก็ถอยมาทีนี้ครับ จะไม่เราเล่นมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เข้าอันนี้นะครับเราเข้าไปในนี้นะครับ นี่ครับเข้ามาในนี้เสร็จแล้ว ก็ขึ้นมาทางนี้นะครับไม่ต้องเหยียบ พอเข้ามานี้นะครับเข้าทางนี้นะครับ เข้ามานี้แล้วขึ้นมานี้นะครับมันจะมีกล่องอยู่นะครับมันจะมีกล่องอยู่นะครับ เข้าทางนี้เข้ามาทางนี้นะครับแล้วก็ คือเดินเดินขึ้นมานะครับเดินขึ้นมาทางขวานะครับ มันจะมีกล่องเห็นไหมครับ ให้ยกขึ้นนะครับแล้วมันจะมีลูกบาศก์หล่นมาให้เราเก็บนะครับ เท่านั้นแหละครับ ก็จะครบสามดาวนะครับ ก็จะครบลูกบาศก์ครบนะครับ ลูกบาศก์จะครบนะครับ ก็ ออกก่อนนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะแล้วนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ